คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
เปิดบ้านเมาส์ เมาส์แรง แซงทุกกระแส เมาส์มันทุกประเด็น จัดเต็มกับรายการ ป้าข้างบ้าน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการป้าข้างบ้าน รายการที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของครอบครัวนะคะ ที่จะนำมาพูดคุยนำมาประชาสัมพันธ์เหมือนเราอยู่ข้างบ้านค่ะ วันนี้รายการจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยในเรื่องของสุขภาพแบบใกล้ตัวสไตล์บ้านๆแต่ได้สาระค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นคุณหมอใจดีที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพที่ต้องบอกว่าไม่ไกลตัวเลยค่ะ
เมาแรงแซงทุกกระแสกับรายการป้าข้างบ้าน
คุณผู้ฟังคะป้าข้างบ้านหลังนี้ป้ามักจะชวนเพื่อนบ้านมานั่งคุยเรื่องราวสุขภาพ จิบชาอุ่นๆสบตากันด้วยรอยยิ้ม และวันนี้ก็เช่นกัน รายการป้าข้างบ้าน พาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกับคุณหมอ คุณหมอตัวต่อนะคะ แพทย์หญิงสตรีรัตน์แก้วเยื้องนะคะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลตราดนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แพทย์หญิงสตรีรัตน์แก้วเยียงนะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันนะคะ จริงๆแล้วจบทางทะเลนะคะ แต่ว่าจบมาเนี่ยก็มาทำงานอยู่ที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ซึ่งจะรวมถึงศูนย์ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลตราดด้วยค่ะ
อืม นี่ก็ต้องบอกว่าเข้าประเด็นกันเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอดูในทางด้านในเรื่องของการตรวจสุขภาพของกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมที่โรงพยาบาลตราดด้วย คุณหมอคะ เท่าที่สังเกตในทุกวันนี้เด็กๆของเรานะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพ บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงไป คุณหมอมีอะไรแนะนำน้องๆไหมคะในช่วงนี้
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าเกิดเรามองที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะเห็นว่าเด็กๆหลายๆคนอาจจะเริ่มมีความท้วมท้วมมากกว่าสมัยสมัยเราเด็กๆนิดนึงค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าย้อนไปประมาณสักสิบยี่สิบปีที่แล้วเราอาจจะยังไม่เคยเห็นเอ่อเยอะประมาณเยอะขนาดนี้เนาะนานๆจะมีมาสักคนนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นด้วยว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะคะ มันแตกต่างไปจากเดิม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยพวกขนมนมเนยหรือว่า processed food หรือว่าพวกอาหารที่มันผ่านการแปรรูปมาแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
มันมันหาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็จะอาจจะกินเกินโดยไม่รู้ตัว ขนมหวานก็หาได้ง่ายขึ้น รวมถึงกิจกรรมอย่างสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีแท็บเล็ต ไม่มีโทรศัพท์มือถือเนาะ เราก็จะไปวิ่งเล่นกระโดดยางอยู่ทุ่งนาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะจำได้แล้วเล่นขายของอืม
มันเลยทำให้แบบ มีกิจกรรมออกกำลังกายตลอดเวลา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าน้องๆเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าที่ควรเนาะแล้วก็ด้วยความอ่าเรียกว่ากดดันหรือว่าสังคมตอนนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการเรียนเป็นหนักเป็นเป็นหลักพอมันเรียนเยอะกิจกรรมทางกายมันอาจจะน้อยไปค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของเราก็ย้อนกลับสู่เบสิกหรือว่าพื้นฐานนะคะหนึ่งเนี่ยการกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนาะไม่ควรจะไปกินอะไรมากมากกว่าปกติเช่นบางคนกินขนมเยอะมากกว่าปกติเนี่ยก็คือเป็นอาหารห้าหมู่นะคะที่มันมีส่วนของแป้งโปรตีน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเอ่อผลไม้ผักนมหรือว่าของมันอะไรเงี้ยค่ะก็คือกินให้มันอยู่ในครบห้าหมู่นะคะแล้วก็
อือฮึ
อาหารจุบจิบมันก็ไม่ควรทานเนาะค่ะถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรนานๆครั้งนั่นได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะต้องละสายตาออกจากแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือนิดนึงออกไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น่าจะทำให้สุขภาพเนี่ยโดยรวมมันดีขึ้นด้วยแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนค่ะเพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็จะมีเนาะแบบติดพันเล่นเกมในมือถือโอ้ห้าทุ่มเที่ยงคืนไม่นอนซึ่งมันไม่ส่งผลที่ดีต่อเด็กอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม เหมือน เหมือนไม่ได้ส่งเสริมให้เขาออกกำลังกายเลยด้วยพฤติกรรมที่เขาใช้
ถูกต้องค่ะแล้วก็การนอนดึกเนาะอาจจะทำให้มีความแปรปรวนของร่างกายการพักผ่อนที่ไม่เพียงพออาจจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะเครียด
อืม
ขึ้นมาได้
เหมือนมันส่งผลกันไหมคะหมอ พอ พอเรานอนดึก แล้วก็เหมือนดูซีรีส์รันไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยพฤติกรรม
คือเวลาเรานอนดึกเนี่ยค่ะร่างกายก็จะหลั่งสารออกมาเนาะที่กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดของร่างกายความเครียดนี่ไม่ใช่ความเครียดแบบเครียดในสมองเครียดทางจิตใจนะคะหมายถึงว่าเป็นภาวะที่ร่างกายมันต้องทำงานหนักร่างกายเขาก็จะเข้าใจโอ้แล้วนี่เราเราทำงานหนักอยู่เนาะเขาก็จะหลั่งสารตัวนี้ออกมาซึ่งสารตัวเนี้ยอาจจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นเยอะกว่าปกติแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะส่งผลไปให้เกิดภาวะน้ำตาลผิดปกติความดันในในร่างกายผิดปกติได้จากการที่เรานอนดึกเนี่ยค่ะเรื่องง่ายๆเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ เรื่องง่าย ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือ อ่า คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก็ต้องสังเกตบุตรหลานของเรานะว่าพฤติกรรมแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็บอก ว่า ก็ ก็บอกนะคะ แต่ว่าอาจจะสังเกต อาจจะควบคุมไม่ได้ อาจจะ
ค่ะ
พยายามที่จะอยากจะให้น้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
เด็กๆเนาะอาจจะต้องเริ่มมีระเบียบวินัยกันเนาะฝึกกันตั้งแต่เล็กแล้วเล็กๆแหละค่ะถูกแล้วเพราะว่าพอเราโตขึ้นมาจะฝึกได้ยากขึ้นเนาะแล้วก็นอกจากเรื่องของเอ่อฮอร์โมนความเครียดหรืออะไรที่ออกมาก็จะมีเรื่องของพัฒนาการเรื่องของสติปัญญาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเพราะว่าการนอนหลับเหมือนเรา
ค่ะ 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 อืม
reset ร่างกายแล้วก็ในเด็กเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ reset สมองทำให้มีการพัฒนาอะไรที่มันดีขึ้นดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของความทรงจำหรือว่าการเล่าเรียนแน่นอนดังนั้นถ้าอยากให้ลูกเรียนเก่งอาจจะต้องให้ลูกนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
อื ม อืมค่ะ
นอกจากอาหารที่มีประโยชน์แล้ว
หลายคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ มันจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ แต่ในทางวิชาการแล้วทุกอย่างล้วนส่งเสริมสนับสนุนกัน
มัน ทุกอย่างล้วนเกี่ยวกันค่ะแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับร่างกายของเราจริงๆเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยกินอาหารให้มีประโยชน์ครบห้าหมู่สารอาหารครบถ้วนเนาะดื่มน้ำต่อวันให้เพียงพอการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
การมีกิจกรรมทางร่างกายอยู่บ้างเขาถ้าเอาตัวเลขก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเฉลี่ยวันละสามสิบนาทีห้าวันเนาะอาจจะมีวันพักหรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เห็นคุณหมอทำงานอยู่กลุ่มอาชีวเวชกรรมที่โรงพยาบาลตราด อันนี้ดูแลในด้านของการตรวจสุขภาพด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเรื่องของการตรวจสุขภาพด้วยค่ะจะมีงานสองส่วนค่ะก็คือตรวจสุขภาพเนี่ยหรือว่า
ค่ะ อืม
check up เนี่ยจะเป็นลักษณะการตรวจสุขภาพให้กลุ่มประชาชนทั่วไปส่วนถ้าเป็นอาชีวเวชกรรมเนี่ยอาจจะเน้นไปในกลุ่มคนทำงานเช่น
อืม
เอ่อคนคนนี้เนี่ยจะไปทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งมีรายการตรวจประมาณนี้อ่ะอันเนี้ยค่ะก็จะเป็นคุณหมอทางอาชีวะก็คือส่วนของหมอเองที่ผ่านการอบรมมาก็จะดูว่าเอ๊ะตรวจประมาณนี้เพียงพอต่อตำแหน่งงานหรือเปล่าแล้วก็ผลตรวจอย่างนี้เนี่ยคนไข้มีความเสี่ยงหรือผู้เข้ารับบริการคนนั้นมีความเสี่ยงไหมถ้าเกิดว่าจะไปทำงานเช่นถ้าเกิดเขาต้องไปทำงานล้างท่อล้างถังประปาอย่างเงี้ยค่ะอ่ะหัวใจไม่แข็งแรงหรือเปล่าหรือว่าปอดดีไหมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางอาชีวะแต่ว่าถ้าเป็นตรวจส่วนส่วนของตรวจสุขภาพโดยตรงเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราอยากรู้กันค่ะเบาหวานไหมความดันไหมไขมันไหมเนาะซีดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสองส่วนค่ะแต่ว่าอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ อาค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะเพราะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใน ในแต่ละเดือนที่ผ่านมามีรวบรวมสถิติไว้ไหมคะ คนตราดได้ไปตรวจสุขภาพมากน้อยแค่ไหน
โอ้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่ว่าหมออาจจะจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีถึงหลักพันอยู่ค่ะ
อืม ในจำนวนนั้นมีกลุ่มของเด็กวัยรุ่นด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มีบ้างค่ะก็น้อยที่สุดที่ได้ตรวจมาอายุสิบหกแต่จริงๆแล้วการตรวจสุขภาพอ่ะเราก็จะไปเน้นในกลุ่มอายุประมาณสิบแปดปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รายการตรวจแต่ละช่วงอายุจะแตกต่างกันไปเนาะเออแต่ว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่บางท่านน่ะบางทีบางทีลูกอาจจะแบบวูบบ่อยโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอะเนาะตัวผอมๆบางๆอะค่ะ
มีบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
วูบบ่อยหรือว่าน้องปวดหัวบ่อยเออหมอแบบคุณคุณแม่หรือคุณพ่ออาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นความดันหรือว่าไขมันแล้วลูกเป็นไหมก็จะมีความกังวลเงี้ยค่ะก็จะเอาลูกมาแต่ว่าถามว่าเปอร์เซ็นต์เยอะไหมถ้าเด็กเด็กๆเลยอะค่ะอาจจะน้อยหน่อยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นประมาณสักยี่สิบปีขึ้นไปแล้วค่ะที่ได้ตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะคุณหมอ อันนี้ อ่า มีความจำเป็นที่ว่าจะต้องตรวจตั้ง ตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ หรือว่า หรือว่าอย่าง อย่างเด็กที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย พอพบ ส่วนใหญ่พอพบความผิดปกติอะ มักจะไปตรวจ ไม่มีใครนึกถึงว่าในแต่ละปีเราต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปี
ต้องต้องต้องเรียนให้ทราบก่อนค่ะว่าถ้าเป็นเรื่องของศูนย์ตรวจสุขภาพของหมอเองเนี่ยค่ะเราจะเน้นในกลุ่มคนเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วก็สิบแปดปีขึ้นไปเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมๆค่ะ
หรือว่ากลุ่มบางคนก็ถ้าน้อยกว่าสิบแปดปีมักจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการทำงานเช่นขอใบรับรองแพทย์ไปทำงานค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตรวจสุขภาพแบบจริงๆเลยเนี่ยอื
ค่ะ
มอย่าง สิบหก สิบเจ็ด ตรวจได้ไหมก็สามารถตรวจได้ แต่ถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่านั้น
ค่ะ
เช่นอายุสัก สิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า สิบสี่ ลงมาเนี่ย อาจจะให้คุณหมอทางกุมารเวชเป็นคนช่วยดู
ค่ะ
เนื่องจากว่าโรคที่มันเกิดเร็วๆ หรือว่าภาวะผิดปกติที่เกิดอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆอะค่ะ เอออาจจะต้องให้คุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับทางเด็ก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ประมาณสักแต่ละที่ก็ตัดไม่เท่ากัน แต่ประมาณสัก สิบห้า ปีขึ้นไปจะถือว่าร่างกายเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ละ อาจจะมาเจอหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะได้
อืม แล้วในการตรวจสุขภาพเนี่ย ส่วนใหญ่เขาตรวจอะไรเป็นพื้นฐานคะคุณหมอ
ถ้าเราเอาคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความแบบ
แยกย่อย
อ่ามีเรื่องความขัดใจ
อ๋อขัดใจคุณหมอใช่ไหม
กับประชาชน เพราะประชาชนอยากรู้มากกว่านั้นเงี้ยค่ะ
อ๋อ ขัดใจประชาชน
เพราะว่าบางทีเนี่ย สิบแปด
ค่ะ
ปีอะตรวจแค่ความซีดพอหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเอ็กซเรย์พอ
ค่ะ
แต่ว่าไม่พอค่ะ
ค่ะ
สำหรับประชาชนของเรา โดยเฉพาะคนตราดนี่อยากรู้เยอะมาก
ยอยากรู้ไปทุกอย่างอะนะคะ
แล้วส่วนสิ่งที่เขาอยากรู้มากที่สุดคือน้ำตาลกับไขมัน เพราะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเนาะว่าปัจจุบันเนี่ยอาหารมันหาง่ายขึ้น
อาถ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอาหารแปรรูปที่แบบสะดวกซื้ออะค่ะ
ค่ะ
เข้าไมโครเวฟตริงเสร็จปุ๊บขนมเค้กอ่าความสะดวกสบายมันเยอะค่ะ
อา ด้วยความสะดวกสบายค่ะ ค่ะ
คนก็จะรู้อยู่แล้วตัวเองอ่ะน่าจะเสี่ยงแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าชาไข่มุก
ค่ะ อา
น้ำชงต่างๆหวานชื่นใจ
ค่ะ มันก็แบบร้อน ๆ เนาะ สักปื๊ดหนึ่งก็น่าจะชื่นใจค่ะคุณหมอ
ค่ะ หวานเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีกันมาบ้าง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะตรวจสองอย่างเนี้ยเป็นหลัก
ค่ะ อืม
โดยส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นมาสักห้าสิบหรือว่าหกสิบอาจจะเริ่มสงสัยเรื่องมะเร็งกันมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็จะขอตรวจค่ามะเร็งหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กัน
อืม
กันเยอะ
แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือเบาหวาน ไขมัน ความดัน
ค่ะ แล้วก็จริงๆ
น่ะ
ถ้าถ้าถ้าที่เราตรวจกันปัจจุบันนะคะ ก็จะมีเบาหวานค่ะไขมันวัดรอบเอวเนาะ
ค่ะ
เอ่อความดัน น้ำตาล เรื่องภาวะซีดหมายถึงว่าความสมบูรณ์เม็ดเลือดโดยรวมค่าไตเอ่อค่าตับ
อืม
ปัสสาวะ แล้วก็อย่างบอกนะค่ามะเร็งอันนี้เป็นโปรแกรมเสริม หรือว่าอีกอันเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องโรคอีกโรคหนึ่งก็คือยูริก
อืม
หรือว่า
ค่ะ
ค่าเกาต์อาจะมีอีกอันหนึ่ง
อ๋อกรดยูริกที่เขาพูดกันนะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การขาดยูริกเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการกินไหมคะ หรือว่ายังไง?
ต้องบอกว่าไม่ใช่ขาดแบบว่ายูริกเกินใช่ค่ะ
มันเกินเหรอคะ? อ๋อ
ยูริกเกินเนี่ยยูริกเกินหมายความว่ามันถ้ามันเกินเฉยๆโดยที่ไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อนตามข้อเขาก็จะเรียกว่าเป็นภาวะยูริกเกินบางส่วนอาจจะเกิดจากพันธุกรรมคือเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วเป็นแบบร่างกายเป็นมาคือขับกรดยูริกได้ไม่ดีหรือถ้าอาหารการกินก็มาจะสัมพันธ์กับเหล้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบียร์เบียร์เนี่ยตัวดีเลยค่ะเครื่องในสัตว์เนาะอย่างที่เราทราบๆกัน
อา ค่ะ
แล้วก็พวกยอดผักหน่อไม้อาหารหมักดองค่ะเมื่อก่อนเราจะเชื่อว่าเป็นเฉพาะไก่
ค่ะ
แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยก็คือ
อืม
เนื้อสัตว์ทั้งตระกูลอาจจะส่งผลได้
ค่ะ
แล้วก็พวกอาหารทะเลบางอย่าง
ก็สรุปก็คือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกินแล้วก็การใช้ชีวิตของเราค่ะ
การกินด้วย ถูกค่ะ
ค่ะ สุดท้ายคุณหมอมีอะไรแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไป หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี อยากจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนพื้นฐานที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ประมาณห้า
ค่ะ ค่ะ
นาทีแรกเลยเนาะ
ค่ะ
กินอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่เนาะ ดื่มน้ำต่อวันให้เพียงพอ เพียงพอยังไงคือไม่รู้สึกกระหายต่อวัน จิบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองออกใสๆ
ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าพอเป็นไปได้ควรจะออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งร้อยห้าสิบนาที
อืม
สะสมเอาค่ะ หรือวันละประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกิน แค่นี้ค่ะพื้นฐาน
การออกกำลังกายเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ย มันสามารถแทนกันได้ไหมคะคุณหมอ อย่างบางคนแบบวิ่งเหยาะๆ หรือว่าเดินหรือเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกว่ามัน มันขึ้นอยู่กับชนิดของกีฬา
อ่า
ใช่ไหมคะ
คือเราจะแบ่งออกเป็นหลักๆสองอันเนาะ หนึ่งแอโรบิก
ค่ะ
ก็คือเน้นเรื่องของการหายใจ เรื่องของการกระตุ้นหัวใจก็ ส่วนแอโรบิกก็จะมีมันก็เต้นแอโรบิกนะคะ ตรงไปตรงมา
อืม
การวิ่ง การวิ่งเหยาะๆ พวกนี้จะเน้นทำให้แบบเลือดลมสูบฉีดค่ะ
อืม ค่ะ
ก็บอกคนไข้ว่าไม่รู้เหมือนกันยังไง แต่ว่า เอ่อ หัวใจเต้นเร็วขึ้น เลือดออก เหงื่อ เหงื่อออกชุ่มๆใช้ได้
อ๋อ
เอาเกินครึ่งชั่วโมง
อย่างอย่างน้อยๆก็คือให้บริหารให้มันมีการกระตุ้นให้เขาสูบฉีด
อ่าเหงื่อออกชุ่มๆแต่ว่ามีความต่อเนื่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเนาะ
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงก็คืออาจจะเป็น body weight training body weight training ก็คือจะเน้นการใช้น้ำหนัก ก็ถ้าในเรื่องของการออกกำลังกายทั่วไปเขาก็จะเน้นเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นหลัก
ค่ะ
อันนี้จะใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นหลัก
อืม
คือเน้นให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า อืม อันนี้ขึ้นอยู่ความกับความสะดวก ถ้าแนะนำก็จะแนะนำว่าให้ทำสลับกันไป แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าทางกายอะค่ะ แตกต่างกันเนาะ บางคนเข่าเสื่อมให้ไปวิ่งก็วิ่งไม่ไหว
อืม อาถูกต้อง
อาจจะต้อง
อะฮะ
บ่มไปว่ายน้ำแทน หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากอยู่แล้ว
ค่ะ
จะลุกขึ้นมาทำบอดี้เวทเลย ก็ยังอาจจะทำไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายก็คือได้ออกกิจกรรมออกท่าทาง ทำให้หัวใจเราเต้นแรงมากขึ้นเนาะ มีเหงื่อออกชุ่มๆอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงถือว่าโอเค
อืมค่ะเพราะ
เหงื่อออกชุ่มๆที่ไม่ที่ไม่ใช่หมายถึงว่าร้อน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าประเทศไทยเราร้อน
<chuckles> ก็เหมือนร่างกายขับเหงื่อออกมาค่ะ
อ่า ได้ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหัวใจเต้นเร็วเล็กน้อย มีการแบบว่า
อ่าค่ะ
มีการ เขาเรียกอะไรอะ เลือดสูบฉีดไหลเวียนได้ดี
ค่ะ ถ้ามีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ความดันอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนว่า เอ้ย ออกได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสุขภาพดีไม่ได้มีอาการอะไรก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่าสุขภาพของแต่ละคนนะ แล้วก็วิธีการออกกำลังกายของแต่ละคน อ่า แบบนี้อาจจะดีสำหรับบุคคลหนึ่งแต่อาจจะ
ถูกค่ะ ไม่ดีสำหรับอีกบุคคลหนึ่ง
ไม่ดีสำหรับ อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ที่คุณหมอเน้นก็คือในเรื่องของพฤติกรรม พฤติกรรมของเรา
พฤติกรรมค่ะจริงๆพฤติกรรมมันเขาเรียกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเลย
ค่ะ
แล้วเรื่องพื้นฐานเราละเลยกันมากเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
ค่ะถูกต้องบางคนบอกว่ารู้หมดแต่อดไม่ได้
อ่ะ อย่างเอาง่ายๆเลยค่ะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวัน
ค่ะ
บางคนดื่มไม่ได้อยู่ในออฟฟิศ
อื
ดื่มไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่ก็เป็น หนึ่ง คน <chuckles>
แล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะกะตามมาด้วยติดเชื้อปัสสาวะเรื้อรัง
อา ค่ะ
ค่ะ หรือว่าบางคนแค่ไม่ดื่มน้ำไม่สดชื่นเวียนหัวบ่อย
อืม
แล้วบอกให้ไปจิบน้ำระหว่างวันให้มากขึ้นมา
ค่ะ
พอดีว่าตรวจสุขภาพแล้วเจอว่าปัสสาวะมันข้นเนาะ เอาลองไปจิบมาดูซิ
ค่ะ
แล้วก็ขยับตัวประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหม
อา
โอ้ดีขึ้น
ก็ปรากฏว่าดีขึ้นใช่ไหมคะ?
ค่ะบางทีมันเป็นเรื่องง่ายๆที่แบบ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้สิ้นสุดด้วยยา แต่สิ้นสุดด้วยการปรับพฤติกรรมบางอย่าง
ค่ะ อืม
หรือว่าให้เวลาตัวเองบางอย่าง
ค่ะก็เนี่ยเรียกเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าอย่างน้อย
ตรวจ
ๆ เนาะ
ค่ะตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็สำคัญ
อย่างน้อยๆค่ะ
คือสำคัญยังไงเนาะ สำคัญก็คือมันทำให้เรารู้ ถ้าในกรณีที่เราไม่เคยตรวจ ไม่เคยมีโรคมาก่อนเลยเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า ถ้าสมมติเรามีโรคแอบแฝง เราจะรู้เร็ว รู้เร็วรักษาเร็ว
ค่ะ อืม
หรือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีพฤติกรรมที่ผิดปกติ ไม่ดีอะค่ะ กินน้ำ เอ่อ เดี๋ยวนี้ก็จะคิดกินน้ำหวานเนาะ กินทุกวันเลย ก็ไม่มีอาการอะไรนี่ พอเจาะมาน้ำตาลเกิน มันไม่รู้ว่านี่ไงร่างกายฟ้องแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ พอเรารู้เนี่ย รู้เร็วมันก็จะไม่กลายมาเป็นโรค ดังนั้นถ้าเป็นโรครักษาเร็ว
ค่ะ
ถ้ายังไม่เป็นโรคแต่เริ่มผิดปกติ เราจะรู้ตัวและปรับก่อน
อา
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราดูแลตัวเองดีมากๆเลย แล้วก็มัน มัน มันออกมาแล้วปกติ ก็จะดูมีความสุข อันนี้เป็นอะไรที่หล่อเลี้ยงจิตใจมากจะเห็นว่า
<chuckles> ถูกต้องค่ะ <chuckles>
คนไข้พอเห็นว่าปกติหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีความสุขมากเลยใช่
เออมีความสุขมากค่ะเออ เพราะว่าเวลาที่เราไปตรวจเนาะ เราก็ลุ้นเหมือนกันนะลุ้นผลว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ลุ้น
ผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบแซวคนไข้อยู่เหมือนกันว่าลุ้นเหมือนลุ้นหวยเลยเนาะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่ว่าบางคนก็ตื่นเต้นในช่วงสัปดาห์แรกนั่นแหละค่ะ อุ๊ย ดูอะไร อุ๊ย อันนี้ อันนี้เกินอันนั้นเกินไม่ได้นะ
จะมีความกระวนกระวาย อู
จะต้องไม่ทาน
้ ค่ะ
อีก หนึ่ง เดือนผ่านไป เหมือนเดิมค่ะคุณหมอ <chuckles> ดังนั้นก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสุขภาพนะ เราก็ต้อง อ่า พึ่งคุณหมออย่างเดียวไม่ได้ เราต้องพึ่งตัวเราเองด้วย
พึ่งตัวเราเองค่ะ หมอที่ดีที่สุดคือเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า เพราะการเป็นไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะเราเราต้องพึ่งพาตัวเราเอง
ถูกต้องเลยค่ะไม่ลง
แล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่มาพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในรายการป้าข้างบ้านค่ะ วันนี้ดิฉันสนธยาเที่ยงธรรมพร้อมทีมงานขอนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมาแรงแซงทุกกระแสกับรายการป้าข้างบ้าน
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast